สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมนะวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 14 ตุลาคม 2563 นะครับ ฟุตบอลวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นศึกฟุตบอลทีมชาติอยู่นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับมีโปรแกรมเตะกัน เกือบจะทุกลีกเลยนะ ลีก A ลีก B แล้วก็ลีก C นะครับสำหรับคู่ที่ผมจะมาแนะนำ ในวันนี้นะครับ1คู่นะฮะจะเลือกไปที่เกมระหว่างโปแลนด์นะครับซึ่งจะ พบกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับเตะกันในเวลา 01:45 น.ครับ เรทเปิดออกมาครับให้โปแลนด์เหนือกว่าที่ครึ่งลูกนะครับเปิดออกมา4เรทเนี่ยนะครับก็เป็นโปแลนด์ที่เหนือกว่าหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหนือกว่าพอสมควรครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับโปแลนด์เนี่ยก็นำมาโดยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับกัปตันทีมของพวกเขาเตะทีมชาติไปแล้วทั้งหมด 113 เกมด้วยกันถล่มประตูไป 61 ลูกนะครับแนวรับก็จะคุมเกมโดยคามิลกริกนะฮะ กองหลังประสบการณ์สูงจากเบเนเวนโตนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูในนามทีมชาติเนี่ยเมื่อเกมที่แล้วนะครับพวกเขาใช้ลูคัสฟาเบสกี้นะครับนะแต่ก็มีมือดีอยู่2คนนะครับอีกคนนึงก็เป็นวอร์เซเซสนี่ของยูเวนตุสนั่นเองนะครับ ตัวของ ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์เนี่ยถือว่าขุมกำลังไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็มีดาวเตะเลือดใหม่ขึ้นมารอทดแทนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับส่วนในแนวรุกเนี่ยนอกจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็มีทั้งคริสตอฟเปียนเทคแล้วก็อาคาดิอุชมิลิกนะครับเป็นตัวเลือกด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยนะครับพวกเขาขออภัย ทางฝั่งของบอสเนียนะครับก็จะนำโดยเอดินเชโกนะครับเอดินเชโกศูนย์หน้าวัย34 ปีของโรม่านะฮะติดทีมชาติไปถึง111 เกม ยิงไป59 ประตูด้วยกันนะครับส่วน แดนกลางสนามเนี่ยพวกเขาก็จะมีมิลเลมปานิชนะฮะคุมตรงกลางครับ ติดทีมชาติไป94 เกมแล้วนะฮะยิงไป15 ประตูนะครับตัวสกัดปัจจุบันก็อยู่กับบาร์เซโลนานะครับแนวรับก็จะมีตัวดังๆอย่างเซนาดโคลาซินักนะครับ เซนาดโคลาซินักนะของอาร์เซนอลนะครับ ประจำการในแนวรับนั่นเองนะครับ สำหรับในคู่นี้ฮะเรทเปิดออกมานะครับ ให้โปแลนด์เหนือกว่าที่ครึ่งชั้นถือว่ากำลังพอเหมาะนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยถ้าไปดูกันที่ head to head ช่วงหลังต้องบอกว่า โปแลนด์ดีกว่า ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเจอกันมา 3-4 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นโปแลนด์ชนะ3 นัดนะแล้วก็เสมอกันไป1 นัดด้วยกันนะครับแล้วก็อีก1จุดนะครับที่ จะบอกกันในวันนี้นะครับ โปรแกรมของทางฝั่ง บอสเนียเนี่ยนะฮะพวกเขาเตะในนามทีมชาติ ค่อนข้างเยอะนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่า พวกเขาเนี่ยต้องไปเตะฟุตบอลยูโร 2020 รอบเพย์ออฟมาก่อนด้วยนะแล้วก็ผิดหวังไปด้วยนะครับ แพ้จุดโทษไอร์แลนด์เหนือไปนะครับแล้วก็ต้องมาเตะเนชั่นลีกกับฮอลแลนด์เสมอมา 0-0 นะครับนี่เท่ากับว่าสัปดาห์นี้พวกเขาเตะทีมชาติถึง3เกมด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยนัดที่แล้วเสมออิตาลีมา 0-0 นะครับเกมนี้ก็ถือว่า น่าจะเน้นได้อย่างเต็มที่นะครับดูแล้วองค์ประกอบของโปแลนด์ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ คือคู่นี้เนี่ยโปแลนด์เหนือกว่าแต่ว่ายิงกันไม่ค่อยขาดนะครับเชียร์ที่เลทครึ่งลูกนะครับน่าจะ เหมาะที่สุดนะเลทครึ่งลูกนะครับผมก็เชียร์กันได้นะครับวันนี้ฝากกันไว้ที่โปแลนด์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ